เล่นมาตั้งนานก็ไม่โหดสักที เติม Robux ดีแม่งเลยไหมเนี่ย นี่ซุปเปอร์ไซยา นี่โหมดสัตว์หางก็มี คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นเมื่อเติม Robux กับร้าน LAWABUX สนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับ The Best Evil นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องส้มนะครับที่ได้จากการตีบอสกิลนั่นเองนะครับให้เปิดให้คุณผู้ชมดูเลยครับว่าผมจะได้ เซตอะไรนะครับแล้วก็ stat อะไรนะครับถามว่าดีหรือเปล่าก็บอกเลยว่าต้องดีแน่นอนครับผมเพราะว่ามันคือของส้มนะครับแต่ stat ที่ไม่อยากได้มากที่สุดนะครับก็คือ stat ป้องกันนะครับทุกคนครับ <laughs> stat นี้ทุกคนก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามันคือของเกลือนะครับทุกคนครับนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันหน้าตาอยู่ยังไงนะครับนี่ครับของส้มก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมด้านบนกล่องส้มนะครับส่วนเจ้าบอสตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีกล่องที่แตกต่างหลากหลายไปนะครับทุกคนอย่างของอาชูราคาบุโตะก็จะเป็นกล่องสีฟ้านั่นเองนะครับก็จะได้ของฟ้าเมลสการ์ก็จะเป็นกล่องม่วงนะครับได้ของสีม่วงส่วนโกลิบาสก็เป็นกล่องม่วงเหมือนกันนะครับเกริวก็จะกลายเป็นกล่องส้มนั่นเองนะครับส่วนโบลอสผมคิดว่าน่าจะกล่องส้มนะครับทุกคนครับพอดูจากในรางวัลมันแล้วนะครับส้มทั้งนั้นเลยนะทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องส้มให้ดูก่อนนะพอเปิดเสร็จแล้วนะครับเราจะมาตีบอสกันต่อนะครับทุกคนครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากครับทุกคนครับเปิดกล่องส้มให้ดูนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับ3 2 1ไปเลย ฟึบโอ้โหคุณผู้ชมครับผมได้เซตอัศวินว่ะทุกคนเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าผมจะได้ stat อะไรนะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นเซตอัศวินใช่ไหม stat ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับก็คือ stat ข้างบนโจมตีส่วนข้างล่างเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไม่ได้แบบนี้ล่ะก็จะเป็นโจมตีความเร็วแล้วกัน stat ที่ไม่อยากให้ออกมากที่สุดก็คือป้องกันทั้งหลายเลยนะครับทุกคนครับ <laughs> อย่ามาเลยนะครับขอร้องมาดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมครับโจมตีโจมตีไม่คิดว่าฝันว่าผมจะมีดวงกับเขาเนี่ยเอ้ย โอ้โหรอ stat นี้มานานทุกคนคือผมดวงดีมากนะครับเนี่ยผมสามารถนำเซตนี้นะครับเอาไปต่อยอดได้แบบอย่างหลากหลายมากทุกคนครับอย่างตัวอะตอมิกของผมก็ใช้อัศวินอยู่นะครับเดี๋ยวทัตสึมากิก็จะนำไปใช้ต่อเลยนะครับ return ใช้ได้นะครับทุกคนครับแบบเนี้ยโอ้ stat โหดมากครับโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับสมพรปากครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆที่ตีจนครบ50 ครั้งแล้วนะครับใครเคยสุ่มกล่องนี้แล้วก็สามารถแชร์กันได้นะครับว่าเคยได้ stat อะไรกันบ้างนะครับได้เหมือนผมหรือเปล่า <laughs> ดีใจว่ะทุกคนครับไปเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าเจ้าอันเนี้ยเวลาตีบวกแล้วนะครับด้านล่างมันจะเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเคยตีบวกไอของฟ้ากับของม่วงไปนะครับ จาก 5% อ่ะมันจะกลายเป็น 8 คุณผู้ชมครับแล้วก็ 8 กลายเป็น 11 นะครับเดี๋ยวผมขอลองใส่ดูก่อนนะ เป็น atomic แล้วกันนะครับเพราะว่า atomic ผมใส่อัศวินอยู่แล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเอาไปแทนอันเก่านะครับอันเก่าเป็นโจมตีอัตรา
俺は強者しか認めねえ。
damage เป็นของม่วงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวก็จะเอาของส้มไปใส่แทนเลยแล้วกันนะครับได้ของโหดมากว่าแล้วนะครับทุกคน <laughs> ดีใจว่ะ <laughs> ของส้มแบบโอ้ย stat ดีมากครับทุกคน ปลื้มมากนะครับโอเคเดี๋ยวกดตีบวกดูนะครับ อัพดาวครับโอ้คุณผู้ชมครับจาก 6% นะครับกลายเป็น 10% นะครับเพิ่มมาถึง 4% กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งต่างจาก ของฟ้าและของม่วงมากเลยครับของฟ้ากับของม่วงอ่ะคือจาก 5% กลายเป็น 8 ใช่ไหมทุกคนครับเพิ่มมาแค่ 3 เองนะครับอันนี้คือต่างกันนะซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าตีบวกอีกรอบนะครับของส้มอ่ะก็จะกลายเป็น 14 ใช่ไหมอันเนี้ยมันจะเป็น 8 แล้วก็ 11 ทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาตีบอสให้ดูสักรอบนะครับก็ทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็เอา 3 ตัวหน้าเนี่ยใส่เซตชุดสูทเพื่อรับ damage นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือใส่โจมตีหนักๆไปเลยทุกคนครับแต่ว่าจักรพรรดิเด็กนะผมใส่เซตชุดสูทให้มันนะครับหรือไม่ก็เซตจำลองก็ได้นะถ้าไม่มีนะครับก็เน้นให้มันติด critical บ่อยๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดบ่อยมากที่จะไม่ติดบทขยี้ทุกคนครับประมาณนี้เนาะ มาเริ่มด้วยเกลิวกันชูบนะครับมันจะเปิดมาก่อนนะครับเพียโดนสะท้อนไปครับผมคุณผู้ชมหลายแสนอยู่นะครับโอเคผมจะเปิด auto ที่จักรพรรดิเด็กแล้วก็หน้ากากหวานไว้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากครับเจ้าบอสตัวเนี้ย ถ้าจักรพรรดิเด็กได้ ulti ก็ดีครับแล้วก็หน้าหวานได้ ulti ก็ต่อไปเลยครับ ลุยเลยนี่เนี่ยตบไปตบไปมาจักรพรรดิเด็ก ขอ ulti ให้ติดบทขยี้เรียบร้อยครับทุกคนครับติด critical คือติดบทขยี้นะ สวยงามครับพี่หน้าวัด 1 2 3 4เรียบร้อยจัดไป นะครับหน้ากากหวานผมเคยเห็นมันออกไปตีสูงสุดนะทุกคนครับ2.3 ล้านนะครับของผมอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเกิดปาฏิหาริย์แบบนั้นหรือเปล่านะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ครับนี่ครับ1.8 ล้านเอาเรื่องจะจัดอีต่อไปเกลิวอะคือมันจะตัดพลังงานเราช่วงใน รอบที่เป็นเลขคี่อะทุกคนครับ ทำให้เด็กไม่สามารถ ulti ได้นะครับเพราะงั้นแล้วเด็กพลาดไม่ติดบทขยี้เมื่อไหร่อะ fail เลยนะ คะแนนคุณจะน้อยหายไปเลย เยอะเลยอะ ตีไปตีไปนะครับนี่คือเปิด auto ได้เลยนะครับ คือไม่ต้องมานั่งกดเองอะเราแค่ auto ulti ของเด็กกับหน้ากากหวานไว้นะ ปึ๊บ1.3 ล้านผมว่ารอบนี้น่าจะได้สัก1.5 ล้านว่ะทุกคนครับ1.5 ล้าน 1.6 ล้านประมาณนั้นนะผมคิดว่า บทขยี้สวยครับนี่ เห็นไหมผมใส่อัตราคลีให้เด็กเยอะนะทำให้มันติดบ่อย2.1 ล้านทุกคนครับเมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อยครับจบครับ เฮ้ย1.8 ล้านเฉยว่ะทุกคนโอ้โหนี่ถ้าเป็นโบนัสสายต่อสู้นะนี่คือทีมที่ผมจัดนะครับสามารถไปจัดตามกันได้นะครับก็เซตเนี้ยตีโหดมากเราจะเน้นที่หน้ากากหวานทุกคนครับเน้นที่หน้ากากหวานกับ เด็กนะครับให้ติดบทขยี้2ตัวนี้มันจะเป็นคีย์หลักอยู่นะครับทุกคนครับสำหรับทีมที่ผมใช้นะโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมมาตีบอสแล้วก็มาเปิดกล่องส้มให้คุณผู้ชมดูเพียงเท่านี้แหละครับก็บอกเลยว่าของส้มที่ได้นะครับไม่ผิดหวังครับทุกคน <laughs> ตื้นตันใจไปอีกนานครับทุกคนครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับหรือว่ายินดีกับผมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ Best Evil ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมวันนี้สวัสดีครับ